พ่อมังนาราของลูกได้อีกต่อไปแล้ว
ทำไมครับท่านแม่
เพราะว่า ท่านพ่อมังนาราของลูก เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะสิ
ท่านพ่อมรดา ท่านพ่อไม่ได้อยู่ที่นี่ แล้วท่านพ่ออยู่ที่ไหน ท่านพ่ออยู่ไหนครับท่านแม่ มันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเรา ท่านพ่อมรดาเขาไปอยู่ที่ไหน มันเกิดอะไรขึ้น
ฟังแม่นะ
ท่านแม่
แม่ต้องขอโทษลูกด้วยจริงๆที่แม่ไม่ได้ส่งข่าวให้ลูกรู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี้
ท่านแม่
ว่าตอนที่ลูกไปร่ำเรียนวิชา เพลงดาบเพลงทวนที่สำนักดาบของท่านราชครู อยู่ทางนี้ ศึกสงครามที่เกิดขึ้น แผ่นดินพม่าเหนือ ได้ยกทัพบุกตีพม่าใต้ จนทัพพม่าใต้แตกยับเยิน องค์เหนือหัวมหาราชาและองค์หญิงศรีอังวา ทั้งสองพระองค์ ทรงยกทัพไปด้วยพระองค์เอง แล้วก็โชคร้ายที่สุด ทั้งสองพระองค์ ทรงสิ้นพระชนกลางสนามรบ แล้วคนที่โชคร้ายต่อมา นั่นก็คือท่านพ่อมังนาราของลูก แม่เห็นกับตา พ่อแม่ได้แอบติดตามกองทัพไป แม่เห็นท่านพ่อของลูกถูกไอ้มังสุรเดชมาจับตัวได้ แล้วมันก็พาท่านพ่อของลูกเข้าสู่แผ่นดินพม่าเหนือ จนถึงทุกวันนี้
ท่านพ่อ
แม่ไม่เคยได้ข่าวคราวท่านพ่อของลูกเลย
ท่านแม่
แม่ไม่มีโอกาสได้รู้เลย ว่าท่านพ่อของลูกจะยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายแล้ว
ท่านพ่ออยู่ที่ไหน แล้วตอนนี้ท่านพ่ออยู่ที่ไหน
แต่ที่แน่ๆ
ท่านพ่อมารินาอยู่ที่ไหนท่านแม่
อยู่ที่พม่าเหนือ
เมืองมาเหนือ
อยู่ในกำมือของอิมังสุรเดช ท่านพ่อมังนาราของลูก จะอยู่หรือตาย ก็ขึ้นอยู่กับอิมังสุรเดชแห่งพม่าเหนือเพียงคนเดียวเท่านั้นลูก
อิบาสุรเดช
เฮ้ย ข้าวกูยังไม่ได้กินเลยนะ
ตอนนี้มังคยอแล้วรู้ความจริงเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไอ้พวกชาวพม่าเหนือ ฟังแล้วก็เชื่อสาเหตุพ่ ออกไปอยู่ ต่างประเท
ไอ้เบลตังกูหาย
ศ เพราะเจอเหตุ มหันต์
กูยังไม่ได้กินข้าวเลย
เพราะไอ้มังสุรเด
กูยังไม่ได้กินข้าวเลย
ช มันคือ
ข้าวยังไม่สุก
สาเห ตุที่โก
ยังตังขนมก่อนขวบ
รู้ความจริง
ไม่มีพี่
อยากวิ่งล่ออยากเอาของ มันมาหั่น
ข้าวกู
ป่านนี
พ่อ้
พ่อ คงท้องระทม
ข้าว
อยู่ในกรม
ไปเพื่อนใจเย็น
ราชทัณฑ์ไอ้มังสุรเดชกูจะฆ่ามัน พี่มังคยอ
ใครเอาไฟบ้านแม่งไฟไหม้
แม่ แม่ครับแม่ไม่ต้องห่วงมังคยอนะ แม่เข้าไปพักผ่อนเถอะสักวันหนึ่งพี่มังคยอคงจะกลับมานะแม่นะ
ชมการแสดงกันต่อครับ